สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสุบอนครับผม พ่อกับพ่อยีไส้ผ้าเลาะคือเก่า มื้อนี้บ่ได้เลาะไปใส่ดอกพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมาขวดทาน มาเอาเตาออกทานเอ้ยมาเอาทานออกเตาว่าผิด <laughs> มาเอาเตาออกทานว่าซ่าน มาเอาทานออกจากเตาครับผมมาขวดทานครับผม หลังจากเผาไว้ตั้งแต่สองเดือนก่อน แต่ท่านได้วานเขาจะเทือยังหนึ่งแรงอยู่พุ่นครับผม บัดนี้ก็ปิดไว้ ตากฟ้าตากฝนอยู่นี่บ่ได้มุ่งจากเทือครับผม <laughs> จากว่าเป็นแนวใดคือแม่นม่อนถิ่มเหลือเหลือแต่ขี้เถ้ากับบ่จัก <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาขวดพามาลุ่นครับผม <laughs> บ่มีทานดัง ต้องมาเปิด เปิดแล้วก็สิเอาฟืนเข้าไหมครับผม ตอนนี้ก็เวลาสิบโมงกว่าๆครับพี่น้องผม นี่ครับตะเวนกำลังจ้าเลยครับ เดือนแจ้งจางปาง แดดเป็นแดดมือนี่ จักน้อยนี่ห้อนแปะตายครับผม ฝนกับบ่ตกจากเถื่อนี่ล่ะให้หน้าปลาเขาพะยีไส้ครับผม เอาห้องเต้เฮ็ดครับผม ก็เกิดดีอยู่พี่น้องปัญหาคือว่าฝนบ่ตกมาต่อเนื่องครับผมตกมาพอให้มันซุ่มแล้วก็หยุด พอหยุดแล้วที่นี่มันก็เกิดหญ้าครับผมบาดนี่โอ้ย ช่วงนี้ก็แห้งแล้งก็แล้งครับผมอากาศร้อนร้อนร้อนมาหลายมื้อแล้วครับผม นั่นน้ำสาก็ยังท่านได้เต็มสาครับผมยังอยู่ ยังอีกหลายเติบอยู่ครับผม นี่ก็หน้าพญไส้คือกันเขายังท่านได้เงาดอกพี่น้อง เนี่ยครับผม กรมอุตุเพิ่นก็ บอกว่าอาทิตย์หน้านี้หนักแน่เพิ่นว่าฝน จักสีหนักซ้ำใดล่ะเดี๋ยวจังขาแบกเบิ่งพี่น้อง <laughs> แต่ว่าตอนนี้เขามาขวดทานครับผม กรมอุตุเพิ่นบอกว่าหนักแน่ มันสิเป็นจังไดมาลุ้นครับผม หรือจะเหลือแต่ขี้เท่าอ้อเนาะ <laughs> โอ้ ผู้ใดมาปิดดีแท้ <laughs> ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหมองสุบอนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อยีไส้ <laughs> บ่เฮ็ดแนวหนึ่งก็เฮ็ดแนวหนึ่ง มื้อเช้านี่ก็เอาข้าวปลูกไปส่งเข้าเจ้า เอาข้าวปลูกไปส่งแล้วก็ลงมา ยามรอบ พอได้ปน <laughs> บ้านนี้ก็สิลงไปเฮ็ดลี เฮ็ดลีมาสามมื้อท่านเดี๋ยวแล้วพี่น้องลีโบราณ ลีแบบโบราณว่าสิไปซื้อผ้ามาปูไว้ เอ้ยซื้อยางปู ยางแบบพลาสติก ผ้าลีแบบพลาสติกมาปู เจ้าของร้านเพิ่นก็ปิดครับผม เปิดออกมาได้แล้ว เย็นจ้อยจ้อย บ่เย็นกันได้เดือนกว่าล่ะ อ่ะ เดี๋ยวทารุ่นกันพี่น้อง จะเป็นยังไง หญ้าก็ งามงามหญ้าขึ้นปกเตาถ่าน <laughs> นั่นขวดไหล นาทีระทึกใจกำลังจะมาฮอด สามสองหนึ่งเปิด โอ้ ส่งคืออยู่พี่น้องส่งคืออยู่ครับผม อ่ะ แกกระปั้นเอาไม้ฝามัน นี่ครับผม ถ่านเฮา เป็นแทงดีอยู่ แต่ว่าทั้งในสิเป็นจังไดบุนี่ ม่อนแน่ก็มีครับผมม่อนหลายเติบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขวดออกครับผม ฝาแตกฝาแตก นี่ครับพี่น้อง ผลงาน นี่ครับผม ออกมาเป็นแทงคือเก่า <laughs> ออกมาเป็นแทงคือเก่าจะว่าเป็นแทงทาน เดี๋ยว เดี๋ยวแหวว วันนี้เป็นคนเอาถ่าน <laughs> วันนี้พ่อใหญ่ชายเป็นคนเอาถ่าน เอาแต่ถ่านเด้อเจ้าบ้านไปฆ่าถ่าน <laughs> อ่ะ แจ๋ว แจ๋วเลย สุดยอด อ้าว ไม่สุด สุดปัด สุดยอดครับผม เป็นไม้ร่วมพี่น้องไม้ทุกชนิดเอามาร่วมกันนั่นแหละ ไม้อะล่าง ไม้อะล่างไม้ดู เหลี่ยมมองๆ เดี๋ยว โอ้ยใจสิขาด <laughs> ยังทันเด็กเครื่องพี่น้อง ทันเด็กเครื่องครับผม ทำธุรกิจมืดคนเอาถ่าน <laughs> หมาก็มาให้กำลังใจบักตาเหลี่ยม ดำหลายเห็นแต่ตาเหลี่ยมแม่แม่เลยเอิ้นชื่อว่าบักตาเหลี่ยม <laughs> มีมีมี มีตาเหลี่ยม นี่แหละครับพี่น้องผลงาน ถ่านพ่อใหญ่ชาย เอาออกมาท่านได้แล้วได้พี่น้องว่าท่านได้เครื่องครับผม พุ่นยังเหลือบักหลายอยู่ในเตาพุ่น พุ่นครับผม มันสีซ่าสีโดน ก็เลยต่อมา สรุปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน พ่อใหญ่ชายก็สีขวดไปเรื่อยๆครับผม ครับพี่น้องผม นี่แหละผลงานครับผม เอาออกท่านได้เบิดเด้อพี่น้อง นี่ทานงามๆครับผมเหลี่ยมม่องๆมันก็สีมีมีม่อนเป็นบางโดนครับผมโดนได้ที่ใจมันแม่งนั่นแหละ ใจมันแม่งมันสีใหม่อากินอยู่หันของมันมันกระบอล่ามไปติดต้นอื่นต้นอื่นหรอก มันก็ใหม่แต่ของมันแหละครับผม นั่นครับผม ทางในยังอยู่ เหลืออยู่หันหลายเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เมื่อยแล้วอากาศก็ร้อนครับผม <laughs> เดี๋ยวจังสีมาเก็บใส่กระสอบครับผม จักสอบจักสอบกะ คือสีบ่ได้นับให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม แต่ซ้ำนี่ก็เหลือดังเหลือใส่ละครับผมกะสีปัน แม่ปันน้องไปใส่น้ำครับผม ครับพี่น้องผม จังสี่ละครับ วิถีชีวิต เกิดมาแต่ละมือก็ต้องดิ้นรน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาอยู่หากินครับผม หาไปยังสี่ละพี่น้องเฮ็ดไปยังสี่ได้เฮ็ดอยู่ปานนี้ก็ ผมพ่อแค่แต่อยากได้กินครับผมกับบ่ได้ร่ำได้รวยอีหยังดอก อย่าไปหวังความร่ำความรวยดอกครับพ่อแม่พ่อผ้ารวย <laughs> เอาซ้ำนี่แหละครับผมพ่อบ่เดือดร้อนครับผม บัดนี้จังสิ มาเก็บที่หลังพี่น้อง เหลืออยากเหลือกินเหลือใส่ครับผม ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหมองสุบอนที่เข้ามาติดตามรับชม พ่อใหญ่ชายเด้อครับเด้อจังได้กะฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์หรือตนศาสตร์พ่อใหญ่ชายนำนะครับผม ฝากกดติดตามนำครับผมช่องเล็กๆน้อยๆอจอแอแจอังสี่ละเฮ็ดไปมอๆแม่ๆครับผม หลังจากนี้ก็สิลงไปเฮ็ดลี แต่ละมือแต่ละเว้นบ่ได้อยู่ดอกพี่น้องเมื่อยครับผม บางเทื่อกะตอบคอมเมนต์พี่น้องซาไปแน่จักหน่อย แต่กะขอโทษขออภัยครับผม ตอบเบิดทุกคอมเมนต์ล่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ากะบางเทื่อกะซาไปแน่จักหน่อยครับผม ก็คือสิบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้กะสิขอลาพี่ลาน้องสำนีก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ